สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้เราจะมากินเชชวนกันนะครับ
ไปที่
นี่คือผักนานาชนิดนะครับท่านผู้ชม ที่เราเก็บมาจากป่าอนาคอนดา ที่ประเทศอเมริกา ส่งมาลาวเมื่อวานนี้นะครับ
กำลังก็โคโรนา กำลังโคโรนาอยู่
และนี่คือ ไข่ไดโนเสาร์กับคอนดอกเนาะ
ชิมแต่คอนดอก
และนี่ก็คือ
ติ่งคน
ตีนไก่ที่เรา เพิ่งทำมาสดๆจากเล้าไก่ เดี๋ยวจะเอาเล้าไก่ให้ดู นี่คือเล้าไก่ของเรา เราจับแต่ตีนมา
ยังแต่ตัว
และนี่คือ อาหารของเราในมื้อนี้
ตัวไปที่พวกของอาตู
เห็นไหมครับท่านผู้ชม เป็นตาขี้แตกไหม นี่ภาษาไทยไม่รู้แต่
ทำสลัดกัน
เขาเรียกว่าวุ้นเส้นสด ตา เกาลูน
ลอง
ต่อเลยนะครับ โอ้โห นี่คือตีนไก่ครับ ไม่มีใครอยากเข้ากล้องเลยนะครับ ลุ้นกันว่าเราจะขี้แตกกันไหมครับท่านผู้ชม เราไปส่งเขานะ
เดี๋ยวไปกล้อง
ใกล้เดี๋ยว
นี่นะครับท่านผู้ชม เป่าก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะลวกปาก ร้อนนะครับแต่ผมอดเอา ไป มเกะชัว เราที่โต๊ะเดียว
กล้องก็อยู่นี่หรอน้อง ก็เพิ่ม
มอที่ตาตรงนี่ ดูเจียว
น้อง
นี่คือไข่ไดโนเสาร์นะครับ ร้อนนะครับ มันร้อน ผมลืมเป่าครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะลวกปาก กินเลย
เปลี่ยนทางการปะ นะ ขอกล้อง
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตาม มาณที่นี้ ขอบใจครับ